อำเภอ
อำเภอชุมแสง
ตำบล
ตำบลขมัง
ขมังนะ
ตำบลขมังอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
ครับ ครับพี่พึงว่าประหยัดอะไรไปบ้างเมื่อกี้เนี่ยที่พูดอ่ะ
ประหยัดปุ๋ยไปได้25 ลูก
เหรอ
ค่ะ
เนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยนะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ที่เห็นเนี่ยแหละครับ
ที่เห็นนี่
ปกติเนี่ย
เนี่ยที่มีเนี่ย
อ๋อปกติเนี่ยปุ๋ยจะใช้ทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมด
50กระสอบ แต่อันนี้ส่วนที่เหลือใช่ไหมเนี่ย
ส่วนที่เหลือ
อ๋อข้าวเกี่ยวไปแล้วด้วยนะ
เกี่ยวข้าว
อ๋อใช้โสมแดงอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย
กามิโน
ประหยัดปุ๋ยไปครึ่งหนึ่งเลย
โอ
ครึ่งนึงอ่ะ
้
จาก50เหลือ 25
ครึ่งนึงอ่ะ
โอ้ครึ่งนึงเลยเหรอ
ครึ่งนึงอ่ะ
แล้วไอ้พี่พึงฉีดโสมแดงเนี่ยฉีดตั้งแต่ข้าวกี่วันอะ
ตั้งก็ แค่เม็ด มาเลย
ตั้งแต่ใช้เป็นข้าว
แค่เม็ดข้าว
โอ้โห
แล้วเรื่อยมาเลยก็ใช้แค่2 ฝา2 ฝาเท่านั้นเองฝา100อ่ะ 2 ฝา
สองฝาแดง ฝา 100 ซีซีนะ
ต่อน้ำ200 ลิตร
ตอนน้ำ200 ลิตรตอนใช้เป็นข้าว
ตอนฉีด ค่ะเป็นต้นอ่ะ
อ๋อเป็นต้นนะฉีดกี่หนครับพี่พึง
ฉีดไป4 เที่ยว
สี่เที่ยว
ทั้งฉีดพร้อมพวกยาคุมไปด้วยไง
ไปเยอะไปตลอดเลยนะ
จ้ะ4 เที่ยว
ครับแล้วแตกต่างเยอะไหมที่พี่พึงดูด้วยสายตา
แตกต่างเยอะ
ครับ
แตกต่างเยอะเลย
อืม
แตกต่างเยอะเรามาคิดแล้วผลผลิตเราได้ดีแล้วก็ประหยัด
อืม
ขอเธออย่าสิ้นหวัง เอาใจเป็น